อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ อุทยานแห่งความสุข ต้องไปเที่ยวถ้ำปลา ให้อาหารปลา ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่งเล่นร้านกาแฟ ดูดดื่มบรรยากาศสุดแสนสงบ เย็นสบาย เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ชมนก ชมไม้ หรืออยากพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางน้ำตก ต้องน้ำตกผาเสื่อ ชมน้ำตกเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ หรือจะจิบกาแฟไป ชมไปก็ชิลๆไปอีกแบบ แต่ถ้าอยากกางเต็นท์พักผ่อน ตื่นมาท่ามกลางสายหมอก ลอยเหนืออ่างเก็บน้ำ บรรยากาศสุดแสนอันโรแมนติก ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ต้องมาที่นี่เลย ปางอุ๋ง นั่งแพไม้ไผ่ สูดโอโซนเข้าไปให้เต็มปอด ชมหงส์เล่นน้ำหยอกล้อกัน ฟินกับอากาศอันหนาวเหน็บ พร้อมกับทานอาหารรสชาติสุดแสนอร่อย ด้านความปลอดภัยต้องยกให้เขาเลย ทีมกู้ภัยอุทยานแห่งชาติ เขามีการซ้อมแผนทุกๆเดือน ทั้งทางน้ำและทางบก มีกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งสามแหล่งท่องเที่ยว มั่นใจหายห่วง แถมยังมีเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่คอยให้ข้อมูลทั้งเรื่องการท่องเที่ยว ข้อมูลการจองเต็นท์ ข้อมูลการเดินทาง แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว และคำถามอื่นๆอีกมากมาย อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ เขายังได้รับมาตรฐานชาพลัส จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผ่านการตรวจประเมิน และรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยว จากกรมการท่องเที่ยว มาตรฐานการปลอดภัยสำหรับองค์กร โควิด Free Setting จากกรมอนามัย ได้รับมาตรฐานอุทยานแห่งชาติสีเขียว จากกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยครบจบในที่เดียว ที่อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อย่าลืมมากันให้ได้นะคะ